สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องได้อย่างไร เรามาดูคอมเมนต์เมื่อวานสักก่อนนะครับ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องวันนี้จริงๆ ก็คือว่าเมื่อวานเนี่ยครับ คุณนันนี่บอกคิดถึงดำรัสพระเยซูว่าจงไปสร้างนะครับนะดังนั้นจงไปใช่ไหม คุณสันนิรักษ์บอกว่าขอบคุณพระเจ้าทรงใช้เราใช้ให้ ให้เราใช้ ใช้ให้ได้นะครับ เป็นคนใช้ให้ได้ด้วย ท่านนี้มาถึงคุณเอมิภาครับ เอมิภาบอกว่าต้องสารภาพเลยนะว่า มีการ complain ด้วย แล้วก็คิดว่า มันเป็นบาปนะ ผมคิดว่ามันมีเส้นแบ่ง ระหว่าง ไอ้คำว่า complain ของเราเนี่ยนะ คนภาษาไทยเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเราจะแบ่งยังไงเรามีการ complain พระเจ้านะครับ ในบางอย่างด้วย มันมีเส้นแบ่งบางๆระหว่าง complain แบบเป็นบาปกับ complain แบบที่ ใช้คำว่า complain ได้ไหมบ่นนะครับบ่นแบบว่า ไม่เป็นบาป อืมมันเป็นยังไง ให้เราอธิษฐานกัน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันสำหรับ การเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์และให้ผู้ฟังทุกคนที่จะเข้าใจในสิ่งนี้ด้วยกันเราจะอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน สมมุติวันนี้เราตื่นมานะครับแล้วก็พระเจ้าบอกว่าเราให้เราประกาศกับคนในครอบครัวนะ เราก็พยายามหาโอกาสนะครับโดยเฉพาะเรื่องบางอย่างที่เรารู้ว่ามันจำเป็นต้องทำ และเราก็ หาไม่เจอสักทีโอกาสนั้นนะ เรา อาจจะอธิษฐานว่าพระเจ้า ทำไมไม่มีโอกาสสักที หรือบางอย่างบางเรื่องที่มันอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องประกาศเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวของเราครับแล้วเราบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าทำไมมันถึงยังไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนั้นเลยสักทีหนึ่ง เรามาดูพระคัมภีร์วันนี้กัน เผื่อว่าเราจะได้คำตอบด้วยกันครับ ท่านจึงทูลว่าองค์เจ้านายของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะช่วยอิสราเอลได้อย่างไร นี่แน่ตระกูลบิดาของข้าพระองค์ต่ำต้อยที่สุดในเผ่ามนัสเสและตัวข้าพระองค์ก็เป็นคนเล็กน้อยที่สุดในบ้านบิดา ของบิดาข้าพระองค์ วันนี้คำถาม มาถึง พระเจ้าเลยครับจากกิเดโอนครับ กิเดโอน เป็นคนที่ ต้องแอบ ย่ำข้าว เขาเรียกว่าอะไรทำนาอยู่ในบ่อองุ่นหลบซ่อน ชีวิตลำบากและเคยได้ยินความยิ่งใหญ่พระเจ้ามา ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเล่ามาครับ แต่ว่าตอนนี้ รู้สึกว่าพระเจ้าทิ้งแล้ว และพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะใช้เธอไง เขาก็เลยถามพระเจ้าครับว่า ฉันจะช่วยได้อย่างไร เพราะว่าในความเป็นจริงก็คือว่าตระกูลของฉันต่ำต้อยที่สุดเลยนะ และตัวเองก็เป็นคนที่เล็กน้อยที่สุดในบ้าน เหมือนกับว่าถ้าจะโหวตกันเนี่ยฉันเป็นคนสุดท้ายเลยที่จะโหวตได้นะครับ นี่ไม่ใช่เป็นการดูถูกตัวเองนะครับ แต่เป็นการรับรู้ถึงความเป็นอยู่ความเป็นจริงในชีวิตของเขา และเขาถามพระเจ้าว่า ฉันจะทำได้อย่างไรครับ ข้าพระองค์จะช่วยได้อย่างไร วันนี้คำตอบมาถึงเราครับ เวลาที่คุณคิดว่าคุณไม่อยากจะคอมเพลนไม่อยากจะบ่น แต่ว่าคุณเปลี่ยนเป็นถามพระองค์ได้ไหมครับว่าพระเจ้าแล้วฉันจะทำได้อย่างไร แต่ว่าฉันพร้อมจะทำนะ พระเจ้ามีวิธีอะไร ขอพระเจ้าช่วย เปิดปัญญาฉันให้มันกว้างขึ้นกว่านี้ได้ไหมช่วยเปิดหูเปิดตาฉันหรือทำให้ตาฉันสามารถเห็นบางอย่างที่มันเป็นแสงที่ฉันจะตามไปในทิศทางนั้นได้ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับผมว่าไม่ผิดนะครับถ้าคุณจะถามพระเจ้าว่าและฉันจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไร และพยายามมองหาสิ่งที่พระเจ้าจะนำในชีวิตของคุณบางทีถ้าคุณกำลังหางานใหม่ครับคุณอาจจะบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าและฉันควรจะไปทำที่ไหน ฉันขอพระเจ้าเปิดทางอ่ะเพราะว่า สภาพของเราก็อาจจะต่ำต้อยที่สุดเล็กน้อยที่สุดหรือเราอาจจะเห็นตัวเราเองเป็นอย่างนั้นจริงๆขอพระเจ้าช่วยเราครับวันนี้ที่จะตั้งคำถามได้ครับ แต่ไม่ใช่เป็นคำถามแบบบ่นแบบ เพื่อจะคอมเพลน แต่เป็นการถามพระเจ้าที่จะให้พระเจ้าเปิดให้มากกว่านี้เพราะหลายครั้งหูเราตาเรามันก็คงจะแคบ บางทีเราอาจจะเป็นคนต่ำต้อยจริงๆครับถ้ามองไปมองมาซ้ายขวาแล้วเราอาจจะเป็นคนที่เก่งน้อยที่สุด ถ้าจะเรียกว่าไม่เก่งเลยก็ได้เราอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ น่าจะเป็นคนสุดท้ายในสายตาของเรานะว่าพระเจ้า ทำไมถึงยังใช้เราอยู่มีคนเก่งๆกว่าเราอีกมากมาย แต่วันนี้ครับแทนที่จะบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าทำไมใช้ฉันแล้วก็ ฉันไม่เหมาะสมเลยเอาแต่บ่นเอาแต่คอมเพลนให้วันนี้ตั้งคำถามแทนครับว่าพระเจ้าฉันจะทำได้อย่างไร และพระเจ้าจะตอบคุณนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันดีไหม พระเจ้าเราขอพระองค์เปิดทางเปิดตาเปิดใจเราให้เราเห็นทิศทางให้เรารู้สิ่งที่พระเจ้าจะนำเราต่อไปพระองค์เจ้าข้าอย่างไร จะมีสิ่งใดเข้ามาเป็นหมายสำคัญ จะมีอะไรที่เป็นแสงสว่างในท่ามกลางความมืด ให้เราที่จะตรงไปในทิศทางนั้น อย่าให้เราคิดเอง เพราะด้วยปัญญาอันน้อยนิดด้วยความต่ำต้อยของเรา เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ แต่ขอพระองค์เป็นผู้เปิด เป็นผู้นำ เป็นผู้ทำให้เราได้เห็นวิธีการ และเราจึงอธิษฐานขอพระองค์สำหรับพี่น้องทุกคนที่จะได้รู้เรื่องนี้ด้วยกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ได้คำตอบไงบอกมานะ หนุนใจกัน พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ